เป็นหลายผงชูรสก็สิใส่หลายเนาะ
วันนี้มีของฝากของต้อนเชอะแชะมากมายเลย จากวังสามหมออ้าวดีมากดีมากโอ้หุ่นใกล้เคียงกันแล้ว เอากอดกอดกันหน่อยกอดกอดกันหน่อย เป็นความระลึกถึงประทับใจนะครับเอ้า
ค่ะ
ให้ก้าวหน้าขึ้นไป
ค่ะ
เป็นปลัดเป็นหยังไปพุ่นลาเนาะ
โอ้ค่ะสาธุค่ะหนูจะขึ้นไป
ครับ
ท่านผู้ชมที่เคารพครับผมมาที่วังสามหมอกับผอ.บุญทรัพย์นสุภาเนี่ยตั้งแต่วันที่1 กรกฎาคม 2567 แล้ววันนี้เป็นวันที่ 11 ตุลาคม 2567 ตลอดเวลาเนี่ยกรกฎาคมกันยา 3 เดือน 11 วันเนี่ยทำให้ ได้เห็นน้ำใจของน้องๆที่อยู่ในกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมของเทศบาลตำบลวังสามหมอทำให้เรารู้สึก ประทับใจ ว่าคนไม่เคยรู้จักกันแต่มาทำงานในที่เดียวกัน แล้วก็ สามารถพัฒนาทำงานด้วยหัวใจของความเป็นพุทธะ คือเป็นผู้มีเมตตา หลายที่หลายแห่งเราไม่สามารถที่จะทำได้ ไม่สามารถที่จะพัฒนาองค์กรได้อย่างรวดเร็วในระยะเวลาแค่ 3 เดือนแต่ที่ กองสาธารณสุขสิ่งแวดล้อมเทศบาลตำบลวังสามหมอนี้รู้สึกว่าเป็นผู้ที่ อภิชาติ อภิชาติก็คือเกิดมาเพื่อพัฒนาในความดี อาจารย์ผมเป็นคนสอนว่าถ้าหากอยากจะทำให้งานสำเร็จนะก็จะต้องรู้จักว่าคุณธรรม เป็นพื้นฐาน บริการเป็นหลัก และทำให้คนรักทั้งตำบลทั้งหมู่บ้านถ้าหากใครทำ3อันนี้ได้ไม่ต้องถามเรื่องคุณภาพเพราะมันจะมาเอง วันนี้วันที่จะต้อง ย้ายท่านผอ.บุญทรัพย์ต้องย้ายไปอยู่เทศบาล ตำบลท่าอุเทน เราก็เลยขอมอบของดีไว้ให้ผมไปเขียนให้ ยันแมงป่องมหาราชเนี่ยผมไปเขียนให้อยู่ที่ประเทศลาวเวียดนามเขมร แล้วก็ที่เกาะไหหลำ แล้วก็ที่เมืองจีนครับแต่ละที่ที่ไปก็เป็นสถานที่ที่สำคัญทั้งนั้นที่เวียดนามอยู่ที่แซนดูนนะครับทำให้คนเวียดนามเนี่ยเจริญรุ่งเรืองอย่างมากแล้วก็ที่แซนดูนนั้นจะไม่เหมือนที่ผมไปนะครับเมื่อ12 ปีที่แล้ว ผมก็เลยขอมอบให้สำหรับคนตัวใหญ่ คนตัวใหญ่เพราะว่าเขาเอาผ้าผืนใหญ่มาคือน้องมุ้ยนี่เป็นคนชอบ ลักษณะตัวใหญ่อยู่แล้วนะอันนี้เป็นยันแมงป่องมหาลาภนะครับก็ไปดูเอาในอินเทอร์เน็ต พ่อแม่แมงป่องนะ่ะผมขายไปผืนนั้นนะแสนกว่าบาทนะครับอันนี้มอบให้ สำหรับเป็นสิริมงคลสำหรับทุกคนนะครับหากเกิดปัญหาใดๆอย่าลืมคิดถึงธรรมะของพระพุทธเจ้าท่านจะช่วยคุ้มครองเราและตลอดเวลานะครับไม่ให้คิดไปทางลบให้คิดแต่ทางบวกให้คิดไปแต่ทางว่าเจริญรุ่งเรืองโชคลาภใครด่าเรามาเราก็บอกว่าเขาให้พรให้คิดทางบวกยิ้มเข้าไว้ชีวิตเราก็จะสดใสไปเรื่อยๆต่อไปเนี่ยคนที่เคยดูถูกข่มเหง มองไม่เห็นคุณค่า ต่อไปจะเรียกว่าอภิมหาเจมุย <laughs> แล้วเขาก็จะไปเรียกผมไปทำกุฏิอาสมให้นะครับ ของคืนนี้เป็นของอันนี้เขียนไว้ตั้งแต่เช้าแล้วนะครับเจตนาจะมอบไว้ให้นะครับนี่ก็มอบไว้ให้ทีนี้บางคนยังไม่ได้ลงชื่อเดี๋ยวจะลงให้แต่ว่าจะมอบให้ก่อนนะครับ ขออนุญาตมอบให้ พ่อพราหมณ์เดี๋ยว มอบก่อนแล้วค่อยลงชื่อทีหลังนะครับอันนี้หลากหลายอย่างแต่เป็นหัวใจของพระศาสนาเหมือนกันนะครับ ให้คิดดูผืนใหญ่มันผืนละแสนนะครับ แล้วผืนเล็กเนี่ยมันจะเท่าไหร่นะครับ <laughs> เพื่อนผมก็มีเศรษฐีหมื่นล้านอยู่3 คน ครับเขาก็มาขอแบบนี้แหละครับ เดี๋ยวผมจะลงชื่อให้ทีหลังนะครับ อันนี้เป็น สุริยะเทพเอาผืนนี้จ้ะ อันนี้เป็นอุณาโลมนะครับอุณาโลม อุณาโลมคืออยู่ในหน้าผากของพระพุทธรูป นะอุตัวเดียวงั้นคาถาผมเนี่ยจะมีแต่เป็นทางอุนะครับโอเค
กินใหญ่ค่ะกินใหญ่
อ้าวท่านใดยังไม่ได้ เดี๋ยวจะลงวันที่ให้นะครับลงชื่อให้ อ้าวอันนี้นะอะมะตะนะก็คือพระนิพพาน อะก็คืออรหังเอามา
บ้านกับก้อนหมู
มะก็มาตะก็ติดต่อเติมตามนะครับให้เฮงๆ
สวย
พ่อเลนก็
มา
ตั้งใจ
กินกันมาได้มา
จะมอบ
เพราะเขามียัน
ของที่ตัวเล็กๆให้เพราะว่าหุ่นมันก็หงำยันแล้วก็เลยเอา อันนี้คืออุณาโลมนะ อุณาโลมคืออยู่ในหน้าผากคือจักรวาลนี้เนี่ยไม่มีอะไรสู้กับอุณาโลมคือพระพุทธเจ้าพระอรหันต์นะครับอันนี้เป็นนะอมตะโชคลาภเข้ามาตลอดเวลาทั้งสี่ทิศตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปก็จะผอมนะครับ แล้วก็จะได้เป็นคุณนายตำรวจ
ดังไปถึงสกลแล้ว
ดังดังดังเดี๋ยวไปถึงท่าอุเทนก็จะเป็นแซวอยู่นะ ว่าผู้บ่าวท่าอุเทนจะอกหักแล้วเนาะ อันนี้อุณาโลมเหมือนกันนะครับ
ดังไก่แล้วค่ะ
มาเด้เลยบ่ได้กินผู้บ่าวริมโขงเลย
ดังไปถึงลำโพง
นี่นะอมตะเหมือนกันนะครับ บางคนก็อุ้ย แค่ผืนเล็กๆผืนเดียวมันจะมีคุณค่าอะไร ถ้าเราไม่มีศรัทธาอะไรก็ไม่ดีแต่ถ้าเรามีศรัทธาดีหมดนะครับ เอาไหนๆก็มาแล้วมาอ้ำมาไหมอ้ำ
ครับ
เอามาถ่ายมาถ่าย
มาได้ค่ะ
เอามา อันนี้เป็นพราหมณ์
เดี๋ยวน้องสองคนฉันเขียน
โชคดีได้ครอบครูพราหมณ์ชีวิตจะเปลี่ยนไปเลยนะไปในทางที่ดีนะ
ร่ำรวยนะครับ
ต่อไปจะเรียกว่าป๋าอ้ำ
เสีย เสียอ้ำเสีย
โอเคเอาสองคนที่มาเดี๋ยวเขียนให้
เดี๋ยวอาจารย์เขียนให้น้องดิวกับน้อง
เดี๋ยวเขียนให้เอา ก่อนจะไปเราจะต้องท่องคาถา คาถาของเราเอามาท่องคาถาก่อน
ไปเอายัน ไปเอายัน
อันนี้ประหลัดไม่ต้องเซ็นแล้ว
เอาคัดก่อนก็ได้คัด ก็ไม่มีอะไรจะมอบเอาโชว์ยันหน่อยโชว์ยันหน่อย โชว์ยันแมงป่องมหาลาภนะครับแล้วก็ตัวไหนที่ไม่เป็นยันแมงป่องไม่เขียนแมงป่องแต่ก็เป็นตัวอักขระก็ศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันได้ทำพิธีดูแล้วเมื่อกี้นะครับ ย้ายไปท่าอุเทนก็เนื่องจากว่าท่านผอ.พูนทรัพย์เนี่ยตอนที่ไป คุยกับทางท่านนายกของ เทศบาลท่าอุเทน ก็มีอาจารย์ผมบอกว่าผอ.พูนทรัพย์เนี่ยเป็นลูกสาวของปู่พญานาคที่เฝ้าพระธาตุท่าอุเทนพอไปเห็นพ่อกับแม่ก็เลยดีใจว่าลูกสาวได้กลับมา ใช้คำพูดเป็นภาษาโบราณแก้วตาแก้วคำของคำแก้วของแม่อะไรอย่างนี้นะครับ ส่วนที่ได้มาที่นี่เนื่องจากว่าได้ทำ เคยเกิดเป็นช้าง แล้วก็มาอยู่มีลูกช้างนะครับมีลูกช้างก็เลยได้กลับมาช่วยลูกช้างลูกช้างก็ไม่ใช่ใครหรอกครับผู้หลักผู้ใหญ่แถวนี้แหละครับแล้วก็ได้กลับไปช่วยอีกทางท่าอุเทนนะครับนี่แหละที่เรียกว่าผลบุญกรรมก็ ขอฝาก ยันไว้นอกเหนือจากยันแล้วก็ฝากความดีงามพระพุทธเจ้าไม่ได้ฝากวัตถุมงคลนะ ท่านฝากคำสอน เพราะฉะนั้นผมก็จะบอกความ คำสอน อย่าเรียกว่าคำสอนเลยเรียกเป็นคำแนะนำก็แล้วกันว่า เราจงใช้ความนอบน้อมนะโมคือความนอบน้อม ถ้าเรานอบน้อมถ่อมตนมันก็จะทำให้เป็นที่รักของทุกคนขณะเดียวกันเราก็ใช้มโน มโนคือใจใจของเราเนี่ยมอม้าเนี่ยก็คือปฐวีธาตุถ้าเราใจเราหนักแน่นใครจะชมมาแล้วก็อย่าเหลิงใครจะด่ามาก็ทำเฉยๆซะเพราะว่าเรามาทำงานให้ราชการ ถึงแม้เราจะไม่ได้เจริญรุ่งเรืองในการงานผมก็ไม่ได้เป็นผู้อำนวยการอะไรแต่ตอนนี้ก็ถือว่าใหญ่กว่าพวกนั้นอยู่ <laughs> ในตำแหน่งจริงๆก็ใหญ่กว่าพวกนั้นอยู่ สามารถพอผมคิดในใจลึกๆอยู่ว่าในอนาคตหากมีจังหวะมีโอกาสก็จะบอกทางรัฐสภาให้บอกผ่านสสให้หาโปรเจกต์โครงการดีๆมาให้ที่เทศบาลนี้นะครับ ถ้าหากว่าบุญเราถึงเนาะ สุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรก็ขออวยพรให้พวกเรามีแต่ความสุข ความเจริญความรุ่งเรือง แล้วก็ขอให้เราสมหวังในสิ่งที่ปรารถนา แล้วนอกจากจะสมหวังแล้ว สิ่งที่เหนือกว่าความสมหวังคือรู้จักตอบแทนตนเอง ตอบแทนครอบครัวตอบแทนสังคมและช่วยเหลือประเทศชาติบ้านเมืองเพราะสิ่งที่เราทำไปช่วยเขานั้น มันจะย้อนคืนมาหาเราร้อยเท่าพันทวีโดยเราก็คาดไม่ถึงทีเดียวเอาตัวอย่างผมก็ได้ยิ่งช่วยบ้านเมืองเท่าไหร่ก็ โทรศัพท์บอกผู้หลักผู้ใหญ่มันก็ตาตั้งมาเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้พวกเราเจริญสมปรารถนาทุกประการนะครับ มีท่านใดจะพูด <laughs> ความในใจกับท่านผอ.ก็เชิญเลยนะครับ
รักแล้วก็ให้รักแล้วก็ดูแลกันเนาะ พี่พึ่งก็รักน้องๆน้องก็ให้รักแล้วก็ดูแลพี่พึ่งนะคะทำงานช่วยกันให้กองสาธารณสุขเป็นทีมแล้วก็มีชื่อเสียงโด่งดังไปว่ากองสาธารณสุขเรา โอ้ยอย่าร้อง กองสาธารณสุขเราทีมเวิร์กเนาะ รักทุกคน
โอเค ท่านผู้ชมที่เคารพครับตอนนี้ก็บรรยากาศมาคุมานะ
ขอมอบให้กับเป็นตัวแทนของกองสาธารณสุขนะคะขอมอบ ของที่ระลึกอาจจะ ไม่ได้เยอะแต่ว่าขอมอบจากใจน้องๆแล้วก็ทุกๆคนที่อยู่ในกองนะคะมอบให้ท่านผอ.บุญทรัพย์โสสุภาค่ะ ก็ ดีใจแล้วก็ยินดีแล้วก็ใจหายไปพร้อมๆกันนะคะที่ผอ.จะย้ายนะคะก็ไปตามวิถีของข้าราชการนะคะที่จะต้องย้ายไปเพื่อความก้าวหน้าแล้วก็เพื่อพัฒนา ในสิ่งที่ดีนะคะก็ขอมอบรูปกรอบรูปให้กับท่านผอ.บุญทรัพย์นะคะแล้วก็ ด้วยรักและคิดถึงนะคะ น้องๆทุกคนรักและคิดถึงผอ.เสมอนะคะ ถ้ามีปัญหาหรือว่ามีเรื่องที่ไม่สบายใจก็จะขออนุญาตปรึกษาแล้วก็โทรหา ก็ถือว่าเป็นทั้งผอ.แล้วก็เป็นทั้งพี่สาวนะคะที่คอยให้คำแนะนำแล้วก็ เป็นที่ปรึกษาให้น้องๆในทุกๆอย่างค่ะ คอย support น้องๆในกองค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอมอบให้น้องๆทุกคนได้รับจากใจนะคะมอบให้ผอ.
ค่ะขอบคุณน้องๆมากค่ะ
ค่ะ
สวยมากผอชอบมากค่ะ
เอาจีมเข้ามาจีมเข้ามา เดี๋ยวนะ1 2 3 1 2 3เดี๋ยวเราจะต้องท่องคาถากันเล็กน้อยเพื่อตัดซีนหนังไปใหม่เป็นอีกซีนหนึ่งนะครับอ้าวทุกคน เราจะมีท่านมีอีกหลายท่านเขายังไม่ได้พูดความในใจ
ค่ะรู้สึกดีใจที่ท่านมาที่นี่ค่ะ ทุกๆอย่างก็คือเหมือนท่านมอบความรู้ให้กับน้องๆ แล้วก็ที่เห็นชัดเจนก็คือท่านเป็นคนเหมือนใจมีแต่เป็นผู้ให้อะค่ะ แล้วก็ เข้าใจว่าวันนี้ท่านก็ต้องไปตามหน้าที่ของท่านนะคะ รู้สึกยินดีกับท่านผอ.ด้วย แล้วก็แอบเสียใจนิดนึงค่ะ อยากให้ท่านผอ.อยู่ด้วยนานๆนะคะ แล้วก็น้องๆทุกคนรักท่านนะคะ
จะโทรปรึกษากัน กอดกัน
อ้าวใครจะมากอดผอ.เข้ามาเอามากอดเอามากอดเอามาลุมกอดเอามาลุมกอด ผู้น้องๆผู้หญิงก็มาลุมกอด ว่าเล่น คุณนายประหลัดมาหน่อยคุณนายประหลัด
คุณนายสารวัตรค่ะ
คุณนายสารวัตรมาก่อน
เรามา
ว่าเล่นกันระวังกระดูกหักนะ
เราจะเจอกันแล้วก็17ก็เจอกันเนาะค่ะ
มีลูกไหม คิดถึงนะ
ไปดูเลย โอเค
เอา
ทุกคน
มากอดหรือยังมากอดมากอด บ้านผอ.ยังว่างเยอะนะ ไปไม่ต้องไปนอนลง
จนที่คือไห้ครับ
เอา เอาพ่อฟาร์มพ่อฟาร์ม เอาพี่บัตร เอามาจุ่มกันมาจุ่มกันเอามาจุ่มกัน
I love you.
เนื่องจากโอกาสที่ท่านผอ.พูนทรัพย์นพสุภาจะได้ย้ายไปรับตำแหน่งที่ เทศบาลตำบลท่าอุเทนนะครับ สิ่งที่ฝากไว้ให้ก็มีมากมายหลากหลายดังที่ว่าไปแล้ว แต่ก็มีคาถาอยู่บทหนึ่ง ซึ่งศักดิ์สิทธิ์และระบาดไปหลายประเทศแล้ว เกิดจากฤาษีเอกอมตะผู้หน้าตาดีหล่อที่สุดในสามโลกโศกจักรวาลพิภพรังสรรค์คาถานั้นมาคาถานั้นจะพูดได้อยู่3 ครั้ง และห้ามพูดอีก เพราะว่า จะต้องดังสุดขีดนะครับ เอาขอให้พวกเราทุกคนมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองด้วยพุทธมนต์บทนี้ว่า
I love you I love you I love you
คุณนั้น
ใครยังไม่ได้กอดพี่
อืม อืม
ใหญ่แล้วบทเลยกันดังกูค่ะ
อืม
บอ ถึงวันสุดท้ายดูแลกัน รักรัก17เจอกัน
เราจะไปก่อนนะ
ไอ้วันยุทธวันนี้
เอาไปทิ้ง เอาไปทิ้งเลยนะ
ไม่ได้ ของแรง
ของแม่ของฟัง
เก็บไปด้วย